โอเคนะครับผมคลิปนี้เราจะมาสอน เอ่อรับท่าเต้นฟรีนะครับผมใครที่อยากได้นะครับผม ก็ฝากดูคลิปนี้แล้วก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคไหม โอเคนะครับผมเราก็จะมารีวิวท่าเต้นกันก่อนเลยนะกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราจะมาดูกันก่อนนะครับว่ามีท่าเต้นอะไรบ้างนะครับผมว่า ว่าตอนนี้มีท่าเต้นอะไรบ้างนะครับนี่ดู โคตรเฟี้ยว นี่ครับมาที่ท่าเต้นก่อน มาดูกันว่าตอนนี้ผมมีท่าเต้นนี้มีท่าเต้นนี้ แล้วก็ท่าเต้นนี้ท่าเต้นนี้นะครับผม นี่ เป็นไงโคตรเท่หล่อเท่จัดอ่ะ อ๋อ ดูดูดูนี้ก่อนนะนะ เยสเท่จัด อันนี้เหมือนจะเป็นซ่อมชุดเกราะอะไรสักอย่างนะ เย็ดเท่ เท่ปะเท่ปะท่านี้เท่ปะทุกคน เท่อยู่นะท่านี้ นี่โปรยเงินโปรยเงินไปโปรยเงิน อ่าอันนี้โปรยกระดาษอะไรกันไม่รู้ ขี่ม้าว่ะ เย็ดเคทุบดินทุบดิน เย็ดเคโคตรหล่อเท่เลยท่าเนี้ย ควงกระบองวะทุกคน ว้าหล่อเฟี้ยว อะไรพลังคลื่นเต่าเหรอ เย็ดเคพลังคลื่นเต่าวะทุกคน นี่คือหมุน ได้อยู่ ตีลังกาวะทุกคน อ๋อท่าท่านั่งท่านั่งไงนั่งโคตรเท่ ดาวกระจายวะเฟี้ยวจัด ตู้เกมทุกคนตู้เกม เนี่ยตู้เกม เย็ดเท่หล่อเท่เหมือนกันนะ นี่คืออะไร เต้นเฉยๆเอา โอเคเต้นเฮ้ยเท่ดีว่ะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยคนละ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เย็ดเค เย็ด อะไรครับนี่ ดึงดึง <laughs> สีเขียวมันมีแต่ท่ากวนกวนบาทานะทุกคน เนี่ยท่าเหยียบพื้นอะ เก๋ๆอะสั่นละ เย่อะไรนี้ หน้านี้ อะไรวะเนี่ย <laughs> นี่อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเค โอเคครับเรารีวิวท่าเต้นกันประมาณนี้ ถ้าใครที่อยากได้ท่าเต้นนะครับผม กดเข้ามาตรงข้างๆโปรไฟล์นะครับที่มันเป็น rank เรานะครับผม แล้วก็กด เลื่อนดูนะว่าคุณมารับของในนี้กันหรือยังนะครับผม นี่นะครับผม นี่ผมมารับแล้วนะ เขาแจกท่าเต้นฟรีหนึ่งท่านะครับ เป็นท่านี้นะครับผม เนี่ยท่าเนี่ย เนี่ยโอเคไหม อยู่ rank Silver แอล วี Silver V นะครับผมเล่นให้ถึง Silver V ก็ได้แล้วนะครับผม โอเคไหม โอเคคลิปนี้ก็จะมาบอกเพียงแค่นี้แหละครับผมไม่มีอะไรมากมารีวิวท่าเต้นแล้วก็มาบอกวิธีการรับเฉยๆนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย